พิธีเปลี่ยนอาชีพจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ เย่ฝานปลุกพลังอาชีพหายาก นักดาบวายุ นี่มันอาชีพหายากเลยนะ พี่เย่ฝานเท่จังเลย แบบนี้ก็มีคุณสมบัติเข้ากิวใหญ่ได้แล้วสินะอ่าอิจฉาจังเลย นี่คือยุคแห่งการเปลี่ยนอาชีพของมวลมนุษยชาติ เมื่อหลายร้อยปีก่อน มอนสเตอร์จากต่างโลกได้รุกรานโลกความเป็นจริง มีเพียงผู้เปลี่ยนอาชีพเท่านั้นที่มีพลังต่อกรกับเหล่ามอนสเตอร์ ข้ากะไว้แล้วเชียวว่าเด็กคนนี้ดูองอาจผ่าเผย จะต้องปลุกพลังได้แน่ อาชีพที่ไม่เลวเลยทีเดียว ผู้ตรวจการกู้สายตาเฉียบแหลมยิ่งนัก การปลุกพลังหลังจากนี้คงต้องรบกวนท่านช่วยชี้แนะด้วยครับ เย่ฝานอนาคตของเจ้าไร้ขีดจำกัดจริง ๆ วางใจได้เลยครับ ผมไม่เหมือนพวกคุณหนูไฮโซที่เอาแต่ผลาญสมบัติเก่าไปวันๆหรอก คนต่อไป หลี่อี้ หลี่อี้ นายน้อยโรงประมูลเฟืองตูนั่น ลูกเศรษฐีเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อที่วันๆไม่ทำอะไรนั่นน่ะนะ นี่คือลูกชายคนเดียวของหลี่กัง ใช่ครับผู้ตรวจการกู้ หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ ท่านดูสิครับว่าเขาจะปลุกพลังอาชีพได้ไหม นี่มันรอบกายเขามีไอแห่งความตายปกคลุมอยู่ เกรงว่าจะปลุกพลังยากนะผอเฉิน ถ้าครั้งนี้ลูกชายผมปลุกพลังสำเร็จ ผมจะบริจาคตึกให้อีกสามหลังเลย <sighs> น่าเสียดาย ในยุคสมัยนี้ลำดับชั้นของอาชีพที่ปลุกพลังนั้นแบ่งแยกชัดเจน ผู้เปลี่ยนอาชีพที่แข็งแกร่งจะได้รับการยกย่องจากปวงชน ส่วนผู้ที่ล้มเหลวในการเปลี่ยนอาชีพ ก็จะตกต่ำกลายเป็นขยะของยุคสมัย แต่ยังไงซะ พวกเขาก็ไม่เหมือนกับฉัน ถ้าหากปลุกพลังล้มเหลว ก็ทำได้แค่กลับบ้านไปสืบทอดมรดกมหาศาลเท่านั้นเอง เริ่มพิธีได้ ลอยขึ้นไปดื้อๆแบบนี้เลยเนี่ยนะ สุดยอดไปเลย ไม่คิดจะปิดบังกันแล้วสินะ ผู้ผู้ตรวจการ ท่านดูปรากฏการณ์นี่สิ นี่มันนินิกสวรรค์ เฮ้ย พวกนาย รีบดูนั่นแล้ว ในเมฆดำนั่นเหมือนจะมีอะไรอยู่ด้วย เชี่ย นั่นมันกองทัพวิญญาณ ทหารในร่างวิญญาณเต็มไปหมดเลย แถมยังมีกิเลนเพลงอีกด้วย ขอน้อมคารวะองค์ราชัน สรรพสิ่งทั่วล่า มวลสรรพสัตว์ที่มีชีวิต เมื่อพบราชัน จงสยบยอม ขอน้อมคารวะองค์ราชัน ผอเฉิน รีบตื่นสิครับ ผู้ตรวจการ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ปรากฏการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อโลกความเป็นจริง หลี ตกลงว่าเธอปลุกพลังอาชีพอะไรออกมากันแน่ แล้วเมื่อกี้ทำไมฉันถึงคุกเข่าลงไปแล้วเนี่ย เจ็บหัวเข่าชะมัดเลย โอ้ย
วงแวบเปลี่ยนอาชีพกลับไม่แสดงชื่ออาชีพออกมาซะนั้น
เปิดหน้าต่างอาชีพ อาชีพ เจ้าแห่งยมโลก หนึ่งเดียวที่ก่อกำเนิดจากบารมีนับหมื่นปีแห่งยมโลก อำนาจแห่งพระยายมราชทั้งสิบและพลังแห่งวัฏสงสารทั้งหกหลอมรวมจนกลายเป็นอาชีพเทพแห่งความตายระดับสูงสุด สัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดในการตัดสินความตายและการพิพากษา เจ้าแห่งยมโลก พระยายมราชงั้นเหรอ ฉันเตรียมตัวจะนอนกินสมบัติเก่าอยู่แล้วเชียว ดันมอบอาชีพเพียงหนึ่งเดียวให้มาซะได้ คนนี้อ่าคนนี้ แล้วก็คนนี้ วันตายของพวกแกมาถึงแล้ว สหายตัวน้อยหลี่ พอจะบอกชื่ออาชีพของเธอให้ฉันรู้ได้ไหม เจ้าแห่งยมโลก เจ้าแห่งยมโลกนั้นหรือ ฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยฮะ ถ้าสะดวกช่วยแสดง skill ให้ดูหน่อยได้ไหม skill อาชีพ บัญชีเป็นตาย ผลของ skill ใช้ค่าพลังยมโลก ขีดชื่อเป้าหมายที่กำหนด หรือคนในตระกูลลงในบัญชีเป็นตาย skill อาชีพของฉันดันเป็นบัญชีเป็นตายเชียวเหรอ
ต่อให้เป็น skill โจมตีก็ใช้ใส่ฉันได้เลย ไม่เป็นไรหรอกนะบัญชีเป็นตายทำงาน ถึงกับเป็น skill ระดับกฎเกณฑ์ที่เมินเฉยต่อความห่างชั้นของเลเวลและพลังป้องกันของอีกฝ่าย และส่งผลโดยตรงเลยงั้นเหรอฮึงั้นถ้ามีค่าพลังยมโลกเพียงพอ ฉันก็ไร้เทียมทานแล้วนะสิ ผู้ตรวจการกู้เป็นถึงยอดฝีมือคลาสสองเลเวลหกสิบเชียวนะ เธอแค่วางใจใช้ skill ออกมาก็พอแล้ว เอ่อ ขอโทษด้วยครับผอเฉินผู้ตรวจการกู้ skill ของผมไม่สะดวกที่จะแสดงให้ดูจริง ๆ ครับ หลี่อี้ พวกเราก็แค่อยากจะช่วยประเมินความแข็งแกร่งของอาชีพให้เธอเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรหรอกสหายตัวน้อยหลี่ ฉันคาดหวังกับผลงานในวันหน้าของเธอมากนะ หวังว่าตอนที่ฉันไปยังสมรภูมิเกณฑ์พล จะได้เจอกับเธออีกครั้ง สมรภูมิเกณฑ์พล <sighs> แม้สมรภูมิเกณฑ์พลจะเป็นดั่งงานเลี้ยงของเหล่าอัจฉริยะ
และเต็มไปด้วยวาสนา โอกาสนับไม่ถ้วน แต่ว่า อืม แทนที่จะไปรบราฆ่าฟัน สู้กลับบ้านไปนอนเกาพุงดีกว่า การนอนเปื่อยอยู่บ้านดูจะเข้าท่ากว่าเยอะเลยฮะเรื่อง up level อะไรนั่นมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเล่า ยินดีด้วย host เปิดใช้งานระบบสำเร็จ host สามารถได้รับรางวัลที่แตกต่างกันตามทางเลือกที่ตัดสินใจครับ ระบบทางเลือกแถมมีรางวัลด้วยเหรอ ในฐานะเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย เมื่อเผชิญกับสมรภูมิเกณฑ์พลที่เหล่าอัจฉริยะระดับปีศาจมารวมตัวกัน ท่านเลือก ราชันไม่เผชิญราชัน สมรภูมิเกณฑ์พล แหล่งรวมเหล่าอัจฉริยะ ช่างเถอะช่างเถอะ ฉันหลบฉากไม่ไปปะทะด้วยดีกว่า หรือเลือก ถ้าไม่ใช่ข้าแล้วจะเป็นใคร เหล่าอัจฉริยะและสรรพสิ่งในใต้หล้า มวลสรรพชีวิตต้องสยบยอมเมื่อพบราชัน ข้าจะต้องไปเยือนให้จงได้
ก็ต้องเลือกฟังก์ชันกระจกส่องกรรมที่ส่องดูได้ทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วสิ
เฮ้ย มี skill นี้แล้ว งั้นฉันก็สามารถ ฮ่าฮ่า ยินดีด้วยฮอส ได้รับรางวัล ฟังก์ชันกระจกส่องกรรมส่องดูสรรพสิ่งจะปลดล็อกหลังเลเวล สิบห้า อ้าว อะไรกันเนี่ย ที่แท้ต้องรอถึงเลเวล สิบห้า ถึงจะปลดล็อกได้งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องฝืนพยายามสักหน่อยแล้วสิ ยินดีต้อนรับนายน้อยกลับบ้านค่ะ พี่ไบลู่ พาผมไปคลังสมบัติหน่อย ได้ค่ะ